รีวิวบิน Business Class สายการบิน Cathay Pacific สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบิน Suvarnabhumi วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ และเราก็ไม่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นนานถึง สี่ ปีเลย เราไม่ได้ไปญี่ปุ่นนานขนาดนี้ เราจะบินแบบธรรมดาได้ยังไงอะคะ เราก็ต้องบิน Business Class ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะบิน Business Class ของสายการบิน Cathay Pacific Airlines ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว lounge ของ Business Class Cathay ค่ะ ในกลุ่ม One World เนี่ย ที่ Suvarnabhumi สามารถเข้าเราอะไรได้บ้าง เราแรกที่จะพาไปนะคะก็คือเรา Qatar Airways ค่ะ ไปกันได้เลยค่ะ เรากาตาร์นะคะก็อยู่ที่ใกล้ๆกับเกต บี แปด ค่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเล้าของกาตาร์แล้วนะคะสำหรับรายอาหารของเรานี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบเป็นสั่งเองสำหรับการสั่งนะคะ ก็สามารถดูเมนูได้ที่อินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ก็จะเป็นเมนูแบบว่าเป็น lunch and dinner ถ้าเป็นมื้อเช้าก็จะเป็น breakfast รายอาหารจะไม่เหมือนกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มามื้อ lunch and dinner เราก็ต้องสั่งเมนูที่เป็น lunch and dinner ค่ะ สำหรับมือใหม่ในการบิน Business Class นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะเข้าเราอะไรได้บ้าง เราก็ต้องไปดูว่าสายการบินที่เราบินนั้นอยู่ในกลุ่มไหน เช่นเราบิน Cathay Pacific เป็นกลุ่มของ One World เราก็จะรู้ว่าเราสามารถเข้าเราของ Suvarnabhumi ก็จะมีกาตาร์ Cathay แจล นั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องดูปิดเปิดของเราด้วยนะคะว่าเวลานั้นสามารถเข้าได้ไหม นอกจากกลุ่ม One World นะคะ ก็จะมีสายการบินพันธมิตรอื่นๆ เช่นกลุ่ม Star Alliance ก็จะมีการบินไทย อี วี เอ Air Singapore Airlines และอีกหนึ่งพันธมิตรนะคะ ก็คือ Sky Team ค่ะ เช่นสายการบินเวียดนาม Airlines เค แอล เอ็ม ค่ะ เมนู main course ก็มีตามนี้ค่ะ แล้วเราก็สั่งมา สาม อย่างค่ะ อันแรกก็คือ Surf and Turf Lamb แล้วก็ Sea Bass ค่ะ
และเราต่อไปนะคะเราจะพาไปที่เล้าคาเท่ค่ะสำหรับกลุ่ม One World ที่สุวรรณภูมินะคะ เราที่เข้าได้ก็คือกาตาคาเท่แล้วก็ซากุระของแจวค่ะ แต่ว่าซากุระเราไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าตอนนี้ปิดอยู่ค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเราคาเท่มีอะไรบ้างและนี่นะคะก็คือ signature ของเรานี้นั่นก็คือ Cathay Delight ค่ะ ถ้าใครมาเรานี้ก็ต้องลองนะคะ อร่อยมากต้องกินสำหรับเรานี้นะคะลายอาหารของที่นี่ก็จะมีเป็น noodle bar แล้วก็มีเป็นบุฟเฟ่ค่ะ และสำหรับครั้งนี้ก็สั่งผัดไทยค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาที่ต้องลองกินดู และนี่ก็คือผัดไทยอร่อยจริงๆค่ะ แล้วนี่ก็คือติ่มซำค่ะ ได้ได้ และนี่ก็คือเราของกลุ่ม One World นะคะ ที่สุวรรณภูมิที่เราสามารถเข้าได้วันนี้ เราก็ไปเข้าที่กาตาร์เข้าที่คาเท่แต่มีอีกที่หนึ่งก็คือซากุระของแจวค่ะ ที่เราไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าปิดอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปเข้าเราที่ hong kong ต่อไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะกำลังจะไปขึ้นเครื่องกันค่ะสำหรับ flight นี้เราก็บิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตอนแรกอ่ะเราก็ไม่ได้บิน flight นี้หรอก แต่มัน cancel เราก็เลยต้องมาบิน flight นี้ ซึ่ง flight นี้นะคะเป็น business ที่นั่งแบบโบราณ แต่ว่า flight อื่นจะเป็นที่นั่งแบบเดี่ยวๆ แต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นหน้างานอีกทีค่ะว่าจะโดนเปลี่ยนอีกทีไหม และตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ และที่นั่งก็เป็นแบบนี้ค่ะ ที่นั่งจะเป็นเหมือนกับ Premium Eco ซะมากกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบิน hong kong กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อเครื่องไปที่ narita แต่ว่าก่อนที่จะต่อเครื่องเราก็จะเข้าเล้าที่ hong kong กันก่อน ถ้าใครบิน business ก็สามารถเข้าเล้าของที่นี่ได้ สำหรับเราที่นี่ก็จะมี สาม ที่กันนะคะ ก็จะมี The Wing The Deck แล้วก็ The Pier แต่ว่าพอดี gate ของเราอยู่ที่ gate หกสิบเจ็ด จะอยู่ใกล้ The Pier พอดีเป็นเล้าที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งจะอยู่ประมาณ gate หกสิบห้า แต่ว่าเล้าของที่นี่นะคะ ทั้งหมดเลยจะปิดตอนเที่ยงคืนครึ่ง แต่ถ้าใครจะเข้าเราต้องเช็คเวลาดีๆนะคะ ถ้างั้นจะถือว่าพลาดมากๆเลย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเล้ากันต่อ แต่ว่าตอนนี้อิ่มมากๆ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นเครื่องไป narita กันนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนขากลับจาก narita เลยค่ะ
ตัดมาที่วันกลับเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน narita นะครับ
ใช่ เราก็บินกลับโดย Business Class ของสายการบิน Cathay Pacific Airlines เหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าที่ narita Terminal สอง จะเข้า lounge ของกลุ่ม One World อะไรได้บ้าง ให้ทายกี่กิโล ของเธอกี่โล
ยี่ น่าจะยี่สิบหกได้
แน่นอยู่นะยี่สิบหกเลยเหรอ
ใช่
ขอแปะอันนี้ให้ของกล้อง อันนี้ ของคนนี้ Heavy Package
ไม่รู้แบกอะไรมาบ้างอ่ะ แบกมาก็เยอะ แบกกลับก็เยอะ
เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
อุตส่าห์รีบมากะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเข้าเราก่อน แต่ว่า
Security Check เปิดตอนเจ็ดโมงค่ะ
ก็คือยังเข้าไปไม่ได้อยู่ดี ต้องรอเจ็ดโมง ไฟแรกเขากี่โมงอ่ะ ทำไม Security Check ถึงเปิดตั้งเจ็ดโมง
และที่ narita นะคะจะมีเล้าของกลุ่ม One World สองที่ค่ะ ก็จะมีอ่า Cathay Pacific แล้วก็
ก็คือเราของคาเท่เลย
ใช่ แล้วก็ซากุระของแจว
อืม
อ่าถ้าเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราก็จะได้การ์ดสำหรับเข้าเล้าแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้สองที่หรือเปล่า แต่ว่าเรา
เหมือนที่ไทย ถ้าที่ไทยก็คือเข้าได้หมดเลย
ใช่ใช่แต่ว่าเราอ่ะจะไปเข้าที่ซากุระก่อน
อืม ก็คือได้บัตรมาแค่ใบเดียว
ใช่
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าใช้เข้าได้สองที่ไหม
ใช่นั่นแหละ แต่ว่าการ์ดเนี่ยมันจะเขียนว่าคาเท่เรานะ แต่ว่ามันก็น่าจะเข้าได้ทั้ง
มันมันเข้าซากุระได้ แต่ไม่รู้ว่าเข้าได้ทั้งสองที่ไหม
ใช่ อืม
อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกัน ระหว่างรอ Security Check เปิดตอนเจ็ดโมง
ใช่
เราซากุระนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงหลังตมที่เป็นเสา พอผ่านตมมาก็ถึงเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ซากุระเราแล้วนะคะอ่าเราไม่ต้องใช้คูปองที่ได้มาค่ะ เราสามารถใช้ boarding pass ได้เลย
อย่างเดียว
แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่ถึงเจ็ดโมงครึ่งก็ได้กินเฉพาะเครื่องดื่ม อาหารจะเริ่มเสิร์ฟตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
ส่วนคูปองอันนั้นก็เดี๋ยวไปเข้าคาเท่
เดี๋ยวเราไปเข้าที่คาเท่แล้วกัน
เมนูก็มีให้เลือกตามนี้เลยนะครับ เราสั่งเป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อถ้วยเล็กนะครับ กับชุด Japanese Style นะครับ
เราก็เพิ่งออกมาจาก sakura lounge นะคะ เดี๋ยวเราต่อไปจะไปที่คาเท่เราค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับสองเรานี้ซากุระและคาเท่
โหวตอันไหน
อ่าโหวตให้ซากุระแล้วกัน เพราะว่ามีอะไรเยอะแยะดี แต่ว่าคาเท่ก็ดีนะ แต่รู้สึกว่าคาเท่ที่ narita ดีกว่าที่ hong kong
อันนี้ให้แบบเท่ากันสูสี เพราะว่าอันที่เป็นซากุระมันมันไม่ให้ตักเองไง มันให้เป็นแบบเป็นเบนโตะเซตหรือเป็นแบบให้มี choice ให้เลือกแล้วก็ไปให้เลือกแล้วมันมาหลายอย่างบางอย่างก็ไม่ชอบกินไง แต่ถ้าเป็นของอันเนี้ยของอันนี้ให้คะแนนเพราะว่ามี cheese board มีชีสมีอะไรอย่างเงี้ยให้กินอาหารโอเคนะ อันนี้โหวตอันไหนครับ
โหวตซากุระค่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันดูเป็นอาหารจริงจังมากกว่านะไม่ว่าจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
อ๋อ แต่อันนี้ชาเขียวอร่อยนะ
เออใช่อันเนี้ยมัทฉะดีงามอ่ะเธอมันเป็นเครื่องกดออกมาเลย
ที่คาเท่อะมีชาเขียว เออ
ชงจากผง
เราเป็นมันเป็นผงชาเขียวจริงๆอร่อย
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินต่อบนเครื่องกันค่ะ
สำหรับเมนูใน flight นี้นะครับ เขาก็จะเสิร์ฟเป็น breakfast นะครับ ก็จะเสิร์ฟเลยหลังจาก Take off นะครับ ตัว main course นะครับ ก็จะมีให้เลือก สาม เมนูนะครับ อันแรกก็จะเป็น Cheese and Herb Frittata นะครับ อันที่ สอง เป็นติ่มซำนะครับ อันที่ สาม เป็น Baked Salmon เสิร์ฟกับซอสหอยเม่นนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเมนูนี้ดีกว่า เก่งถึง hong kong แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เรากำลังกำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะไปเราทันหรือเปล่า เพราะว่าตอนถ้า flight time ตอนแรกคือเราจะไม่เข้าเราที่นี่นะ เพราะว่ามันมีเวลาต่อเครื่องแค่ชั่วโมงหนึ่งก็คือเราลงเครื่อง เราลงเครื่องมาแล้วเราก็ต้องไปที่ gate ที่กลับกรุงเทพเลย แต่ว่าครั้งอันนี้คือเครื่องอ่ะมันลงก่อนครึ่งชั่วโมง ก็คือจากตอนแรกเรามีเวลาแค่ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
เออ
เออ ก็ตอนนี้ก็คือมีเวลาชั่วโมงครึ่ง แต่จริงๆอ่ะ เครื่องมัน land ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีที่แล้วแล้วนะ
ใช่แต่กว่าจะมาถึง
เออ แต่ก่อนมันแท็กซี่มาก่อนก่อนจะมาเทียบงวงอ่ะ
ง่วงอ่ะ
นานมากโคตรนาน คือ ยี่สิบ นาทีได้อ่ะ ก็คือตอนแรกมีชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เหลือแค่ชั่วโมงสิบ
ใช่
เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าตอนขามามันขึ้น boarding gate อันถัดไปให้เรานะ เราก็เลยเล็งไปแล้วว่าเราจะไปที่
ที่เล้าไหน
เรา เออ แต่รอบเนี้ยมันไม่ขึ้น เดี๋ยวเราต้องไปส่องก่อนว่า boarding gate ถัดไปอ่ะมันคือ gate ไหนเราจะได้ ไปเราที่ใกล้ที่สุด
ใช่
อืมเราที่นี่ก็คือเหมือนตอนขามานะมีกี่อันนะ
มีสามก็มี The Wing อยู่ต้นต้น gate กับ The Deck จะอยู่ประมาณใกล้ๆ gate หกแล้วก็ The Pier จะอยู่ประมาณ gate หกสิบกว่าครั้งก่อนเราไปที่
เออ
The Pier
อ่ะเดี๋ยวไปดูที่บอร์ดว่าเรา transfer ที่ไป gate อะไร
สอง
สิบสี่สามศูนย์ไหนวะยังหาไม่เจอเลยอ๋อ Bangkok gate สามสิบสอง gate สามสิบสอง gate สามสิบสองงั้นเราต้องไปอะไรเราต้องไปอันไหนที่ใกล้
โอ้ยไม่รู้อ่ะเธอยากอ่ะ มันอยู่กลางๆอ่ะ
เอาเหรองั้นเดี๋ยวไปดูอีกที
เออ
Activate Mode เดินสับแล้วครับเดินสับแล้วครับสับใหญ่แล้วครับสรุปว่ายังไงนะครับ
เราก็ได้ไปเข้าที่เดิมค่ะ นั่นก็คือ The Pier เพราะว่า
อ๋ออยู่ตรง gate หกสิบห้า
ใช่ ถ้าไป The Wing กับ The Deck นี่โคตรไกลเลยค่ะ จากสามสิบสองไป gate หนึ่งตายแน่ๆ เดี๋ยว
ในที่สุดเราก็มาทันใช่ไหม gate นี้
ใช
เอ้ย่ เรานี้
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวบนเครื่องอีกแล้วทำไมเราต้องไปวิ่งมาด้วย
นี่กินทั้งวันเลยเนี่ย
ทำคอนเทนต์กิน
ตั้งแต่
เพราะว่าข้าวบนเครื่องมันไม่ค่อยอร่อยปะ
อืมมัน
ใช่
อืม
ไม่ค่อยโอเคอ่ะถ้า
เธอกินอะไรวะ
เมื่อกี้กินแซลมอนเธอกินอะไร
ติ่มซำ
ติ่มซำอันที่สองเหรอแล้วมันมีอะไรมาให้
จำเหมือนกัน มันก็จะมีฮะเก๋ากุ้ง มีติ่มซำอะไรไม่รู้อันหนึ่ง
เป็นฮะเกาเหมือนในเราไหมที่แป้งหนา
มันก็โอเคกว่าอยู่นะ เหมือนเนื้อเยอะ
คุ้มกว่า
อืม แล้วก็มีเหมือนบะจ่างอะข้าวห่อใบบัวหรืออะไรไม่รู้
ๆอืม
ไส้ก็เป็นเหมือนหมูแดงเหรอแต่ข้าวเละอะ
เหมือนอารมณ์ไส้หมูแดง
แต่แซลมอนที่มันเป็นซอสซอสอะไรนะ
ซอสครีมอะไรสักอย่าง
ซอสครีมหอยเม่นนะอร่อย
เหรอ
เออซอสอร่อยมาก
แต่มันมากับข้าวใช่ไหม
ไม่มันมันอยู่กับมันอยู่กับปลา
อืม แต่นางไม่ค่อยเสิร์ฟพวกแบบถั่วหรือแบบกระจุกกระจิก
ใช่อืม
ไม่มี
หรือว่า
ไม่มี
ขนม
ก่อนลง
เลย
เลยอ่ะไม่แจก
อะไรเงี้ย
ไม่มีเลย
ขนมใด
อืม
อืม
มีแค่จบอะ
แล้วข้าวเหมือนอันนี้ด้วยข้าวเหมือนข้าวอีโคมาแจก
ๆน้ำก็ไม่แจก
ใช่ ประมาณนั้นอะ
เราเมื่อกี้นะก็คือข้าวหมูแดงกับ
หมูกรอบ
กับหมูกรอบอะอร่อยมากควรโดน
ใช่ เราสามารถสั่งแบบว่าไม่ต้องเอาข้าวก็ได้นะ เอาแบบ together รวมกันใส่จานเดียวกัน
เออเพราะว่า
เขาก็จะทำให้
ในเมนูอะมันเป็นข้าวหน้าหมูแดงกับข้าวหน้าหมูกรอบ เราสั่งสามารถสั่ง no rice ได้ เออ อร่อยมากหมูแดงกับหมูกรอบ แต่ว่าขามาเราไม่เห็นได้กินเลยอะ
ไม่รู้มันหมดหรือว่ามันไม่มีก็ไม่รู้
เราก็ เออเราก็เข้าเรานี่เหมือนกัน ถ้าใครมาอย่าลืมกินนะ อันนี้อร่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องไปกินข้าวบนเครื่องกันต่อ
ใช่ เรามาดูนะว่าข้าวบนเครื่องจะมีอะไรบ้าง
ไฟเมื่อกี้ที่นั่งมาจาก narita มา hong kong ก็คือบินด้วย Airbus เอ สาม สาม เอ สามห้าศูนย์ ก็คือเป็นที่นั่งแบบเดี่ยวๆนะ ถ้าแล้วเดี๋ยวไฟจาก hong kong ไปกรุงเทพก็คือบินด้วย เอ สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
ก็อันนี้ก็เป็นที่นั่งเดี่ยวๆเหมือนกัน มีแค่ไฟแรกสุด
ที่เหมือนกับ Premium Eco
วันเออ เออ วันแรกที่มาจากว่าที่มาจากสุวรรณภูมิมากรุงเทพที่โดนเปลี่ยนเครื่องอันนั้นแหละ ขึ้นมาซวยนิดหน่อยนะครับ คือได้ที่นั่งที่ทีวีเสียนะครับ แต่ว่าพนักงานบอกตั้งแต่ตอน boarding แล้วว่าจะเปลี่ยนที่ไหม ก็เลยบอกไม่เปลี่ยนเพราะว่าไฟมันสั้นนิดเดียว ขอนั่งที่ที่แบบเลือกมาดีกว่า อันนี้ดูเมนู ว่า flight นี้มีเมนูอะไรบ้าง flight นี้นะครับ main course ก็จะมีให้เลือกเป็น Sweet and Sour Rock Fish นะครับ Roast Chicken Breast นะครับ แล้วก็มีเป็นมัสมั่น Beef Curry นะครับ หรือว่าแกงมัสมั่นเนื้อนะครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเลือกเมนูไหนดี กินอะไรครับ เลือกเมนูหรือยังครับ
จะกินเมนูแรก
เมนูแรก ขอปลานะ
Sweet and sour ใช่ปลา
ถึงสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ
นี่คือรีวิวบิน Business Class สายการบิน Cathay Pacific Airlines อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย